รถ Honda CRV นะคะ อ่า วันก่อนเปลี่ยนตัวพัดลมด้านคนนั่งนะคะ อ่า วันนี้เข้ามาเปลี่ยนตัวพัดลมด้าน คนขับนะคะ ค่ะ พัดลมตัวด้านฝั่งคนขับไม่ทำงานนะคะ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยน ตัวของเดนโซ่นะคะ ที่มีกล่อง เทอร์โมฟิลกล่องควบคุมด้วยนะคะ รถผ่านการใช้งานมา สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะคะ
ตัวมอเตอร์ของรถ Honda CRV นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเก่านะคะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ เราก็เลือกใช้มาตรฐาน Denso นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ให้ช่างประกอบกันนะคะ รถ Honda CRV นะคะ ติดตั้งตัวมอเตอร์เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ประกอบลงรถกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Honda CRV นะคะ หลังจากเปลี่ยนตัวมอเตอร์พัดลม มอเตอร์ที่เปลี่ยนเป็นมาตรฐานเดนโซนะคะ เดี๋ยวเราจะลองปิดแอร์ดูนะคะ ปิดแอร์ค่ะ ปิดแอร์พัดลมหยุดนะคะ ปิดแอร์ปุ๊บพัดลมหยุดนะคะ เปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์พัดลมทำงานนะคะ พัดลมทำงานปกติทั้งสองตัวแล้วนะคะ รถ Honda CRV นะคะ เปลี่ยนตัวมอเตอร์พัดลมนะคะ ตัวด้านขวานี้เป็นตัวใหม่นะคะ ส่วนตัวด้านซ้ายเป็นตัวเก่านะคะ เทียบให้เห็นเลยนะคะว่าเหมือนกันนะคะ รถ Honda CRV นะคะ เปลี่ยนตัวมอเตอร์พัดลมนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังเร่งทำงานนะคะ เดี๋ยวเราจะได้พักเที่ยงกันนะคะ ตอนนี้บ่ายโมงนิดๆนะคะ เดี๋ยวช่างเร่งลงมือ เร่งลงมือทำงานนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่างจะได้พักกินข้าวกันนะคะ
รถ Honda CRV G2 นะคะ มาวันนี้มาด้วยอาการพัดลม มอเตอร์พัดลมนะคะ ด้านซ้ายนะคะ ไม่ทำงาน ช่างจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อย จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ ใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซ่ ตัวมอเตอร์ ตัวนี้รับประกันให้สามเดือน ตัวนี้ยังทำงานปกติอยู่นะคะ